ก็เป็นเช้าของ วันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ณ วัดผาตูบ ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านนะคะ เป็นค่ำคืนที่ผ่านมาหลวงตาบุญชื่นนะคะ ท่านได้มาจำวัดอยู่ที่นี่ คณะสัตยาญาติโยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนหนาวเหน็บเย็นแค่ไหนก็ไม่สามารถจะต้านทานศรัทธาที่มีต่อหลวงตาได้ในปฏิปทาที่หลวงตาได้ปฏิบัตินะคะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้มาร่วมตั้งแต่สวดมนต์นะคะ เมื่อคืนนี้จนถึงเช้าวันนี้นะคะ มาสาธยายมา แลกเปลี่ยนธรรมะก่อนที่ทางอดีตนายกจากตำบลดูใต้นะคะได้หามาหิ้วตะกร้าให้ มาร่วมบุญอยู่ขณะนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาน้อมในบุญนะคะ จะอยู่ระดับไหนหัวอย่างไรนะคะ ถึงเวลาหนึ่งเมื่อศรัทธามีนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้านจะทานได้เลยนะคะ ค่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังโน้นนะคะ ที่เป็นเขานั่นคือผาตูบนะคะ คือถ้ำผาตูบ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีความเชื่อสมัยดั้งเดิมนะคะ ว่า มีน้ำอยู่บนภูเขานะคะ มีบ่อน้ำอยู่ แล้วก็ประชาชนเมื่อเจ็บป่วยก็จะใช้น้ำนะคะ ในการรักษาโรคของตนเองนะคะ ค่ะที่นี่มีพระอยู่สองรูปเณรหนึ่งนะคะ ที่ตำบล ผาสิงห์นะคะ วัดบ้านผาตูบตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์เป็นบุญหนึ่งที่ของหลวงตาในชาติภพไหนก็ไม่รู้เนาะที่ท่านได้มีโอกาสมา เดินเส้นทางบุญที่นี่ขออนุโมทนาทุกท่านนะคะสาธุค่ะ เนี่ยค่ะ แม้แต่ภาคกลางวันร้อนแค่ไหนต้านศรัทธาไม่ได้หนาวแค่ไหนเหน็บแค่ไหนต้านศรัทธาไม่ได้เมื่อคืนนี้ท่านก็สวดมนต์กันนะคะเช้านี้เห็นไหมคะที่มารอแม้จะใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะท่านก็ยังไม่หนีนะคะเพื่อจะชื่นชมบารมีของ หลวงตาบุญชื่นในครั้งนี้นะคะพื้นที่ของจังหวัดน่านหลวงตาใช้เวลาเดินปกติแล้วจะเดินอยู่ที่ 30-40 กิโลต่อวันนะคะแต่พอมาพื้นที่จังหวัดน่านใช้ในการเดินแค่10 กว่ากิโล นะคะไม่สามารถจะเดินมากกว่า 20 กิโลได้ที่ว่าไม่สามารถเดินได้นี่ไม่ใช่ว่าหลวงตาเดินไม่ได้นะคะแต่จะมีศรัทธานั่งสองข้างทางนะคะคอยที่จะถวายน้ำถวายสิ่งของให้หลวงตาเลยต้องใช้เวลากับตรงนี้มากนะคะก็เป็นเรื่องของศรัทธาเมื่อได้สนทนาธรรมกับหลวงตาที่วัดพระธาตุแช่แห้งหลวงตาบอกว่าหลวงตาจะไม่เมตตาได้อย่างไรนะคะเมื่อประชาชนเมื่อชาวบ้านมีศรัทธามานั่งตากแดดรอหลวงตาเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะคะนี่คือปฏิปทาในความเมตตาของหลวงตานะคะที่มีต่อพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ ธุดงค์6ข้อของหลวงตา เป็นข้อวัดเป็นธุดงค์ที่หลวงตามีสัจจะนะคะที่จะปฏิบัตินะคะได้ฟังแล้วชื่นใจนะคะหลายท่านได้มาสวดมนต์ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์นะคะถ้าหลวงตาไปที่ไหนถ้ามีโอกาสอยู่ใกล้วัดไหนนะคะไปฟังธรรมะกับหลวงตานะคะกลางคืนก็สวดมนต์นะคะ ตอนเช้าก็มาสนทนาธรรมหลวงตาจะตื่นประมาณตี 3แล้วนะคะนั่งสนทนาธรรมตี 3:30นะคะจากนั้น6 โมงก็จะออกบิณฑบาตมีโอกาสสนทนาธรรมได้ทั้งนั้นนะคะหลวงตามีเมตตาต่อทุกคนนะคะ วันนี้เส้นทางเดินก็คือจะเดินออกจากวัดผาตูบนะคะผ่าน ไปทางตำบลบ่อ แล้วก็เข้าไปอำเภอท่าวังผาจากอำเภอท่าวังผาก็จะเข้าไปอำเภอสองแควเมื่อวานนี้ท่านในอำเภอสองแควก็มารอรับหลวงตาคิดว่าหลวงตาน่าจะถึงสองแคววันพรุ่งนี้นะคะในความคิดของทางโลกจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ โมทนานะคะ ขอโทษค่ะ แม่ไม่ให้แล้วแม่เข้าได้ หลานก็ ที่ ก็มาจากสังกัดวัดมิ่งเมืองค่ะที่หลวงพ่อพระเดชพระคุณเจ้าคุณสุนทรมุนีนะคะให้มาจำอาวาสจำพรรษา ค่อนข้างจะปักหลักอยู่แล้วนะคะเพราะว่าที่นี่ยังมีพระพรรษาน้อยหลวงตาที่จะบวช ก็ได้มาอยู่ นะคะก็มีหลวงพี่ได้มาอยู่ที่นี่ก็คอยดูแลพุทธศาสนาช่วยกันสืบต่อพระพุทธศาสนาให้อยู่ได้นะคะขอบคุณพี่น้อง ชาวบ้านผาตูบตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านในครั้งนี้ด้วย ยายตื่นกันกี่โมงกี่ยาม ตี 3ตื่นอย่างเจ้า กลัวบัดทัน กลัวบัดทันหลวงตา โมทนาเนอะแล้วคือแล้วมาสวดมนต์ก็ บ่ได้มาเจ้านี่ได้มากันก็ มาเจ้าตื่นตี 3ยังก็เปิดแต่งตัวนางอันสาวนานก็ล่ะ อนุโมทนาทุกท่านนะคะนี่แหละค่ะนี่คือศรัทธาที่มีนะคะอะไรก็ทานไม่อยู่อะไรก็ต้านไม่อยู่แน่นอนนะคะนี่อยากให้ท่านได้เห็นนะคะท่านที่ชมไลฟ์เราอยู่นี่คือวัดผาตูบนะคะตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นเขาเป็นถ้ำนะคะที่ สมัยก่อนน้นมีความเชื่อนะเดี๋ยวนี้เขาก็ยังเชื่ออยู่เพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็น มีแอ่งน้ำอยู่นะคะเป็นบ่อน้ำถือว่าเหมือนบ่อน้ำทิพย์นะคะในบนภูเขาแห่งนี้ไม่เชื่อท่านลองไปเดินเข้าดูเพราะเป็นถ้ำนะคะภูเขาแห่งนี้เป็นถ้ำนะคะไปเดินดูแล้วท่านจะรู้นะไม่เห็นด้วยตาตนเองก็อย่าเชื่อที่ฉันพูดเนี่ยนะคะฉันพูดอยู่อย่าเชื่ออย่าเชื่ออย่าเชื่อต้องมาต้องมานะคะนี่ฮะอยากให้ท่านได้เห็นศรัทธาของประชาชนคนพื้นที่จังหวัดน่านไม่ใช่แต่ตำบลผาตูบผาสิงห์ นะคะมาจากหลายอำเภอด้วยตะกี้ถามต้นมาจากอำเภอท่าวังผาก็มีมาจากปัวก็มีเพราะว่าหลวงตาไม่ได้ไปเดินเส้นทางที่ปัวถึงกลางหลวงตาจะเดินทะลุออกจากท่าวังผาแล้วเข้าอำเภอสองแควเลยนะคะ นี่เห็นค่ะเห็นไหม สาธุสาธุอนุโมทามินะคะ นี่เด็กต้องมาไลฟ์เห็นไหมโอ้ ตัวน้อยตัวนิดนะ ลูกต้องเขียนข่าวดีๆนะลูกนะส่งออกไปนะต้องเขียนชื่อหลวงตาให้ถูกนะ เห็นไหมหลวงตาอายุตั้ง72 ปีแล้ว เดินสะพายบาตรด้วยนะคะง่ายๆ นอนก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะคะ นี่คือปฏิปทาของหลวงตาบอกว่า6 ข้อที่จะธุดงค์ให้ได้นะคะได้ฟังได้เห็นและชื่นใจมากอนุโมทนา ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ เราพยายามจะไลฟ์สดเท่าที่จะไลฟ์ได้นะคะ ไลฟ์สดเท่าที่จะไลฟ์ได้นะคะ มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับหลวงตามา 2-3 วันแล้วนะคะติดตามเมื่อวานก็จะเดินตามหลวงตาไม่มีโอกาสภารกิจงาน ของดีจังหวัดน่านเลยไม่สามารถเดินได้สาธุสาธุอนุโมทามิ จ้า ทางนี้ทางนี้โทษโทษลูกเราขอเข้าไปบ้างเพราะเรายังไม่ได้ไปลูกโทษโทษโทษลูก สมาเดใส่ สมาแต่ไหน สมา เอาถึงที่สุดเอาถึงที่สุด สาธุ เพื่อกันจิมเนอร์ เพื่อกันจิมเนอร์ ไลฟ์สดจะจบแล้วค่ะเดี๋ยวคงจะขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ จ้ะ สาธุค่ะก็จะขอโอกาสใส่บาตรบ้างนะคะ โอ้แบตเตอรี่อ่อนละแบตเตอรี่อ่อนละสาธุค่ะ เชิญเลยค่ะโอ้นี่พลังศรัทธาจิตอาสา สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะหลวงพี่ เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะหลวงตา สาธุปีนี้อายุเท่าใดละเจ้า85อายุยืนยืนร้อยสาวบนเนื้อหลวงตาเด้อ อายุเนี่ยร้อยสาวบนเนื้อ หลวงตาที่อยู่เนี่ยอายุ85เดี๋ยวขอด้วยเด้อ หลวงตาเจ้าค้าของหนูเป็นอย่างนี้ หลวงตาสาธุสาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ โอ้เห็นไหมคะ ศรัทธาหลั่งไหลไม่หยุดหย่อนสาธุ สาธุโอ้ลุงเน้นแม่ขอใส่ที่ครับ สาธุครับ สาธุ เชิญเลยจ้ะเชิญเลยค่ะ สาธุค่ะคือ อ่ะ